สวัสดีครับพี่น้องครับผม วันนี้พบกับผมครับพ่อใหญ่โอเล่ลูกดกครับลูกอีสานกินแซ่บครับผมมื้อนี้ครับมื้อนี้พ่อใหญ่โอเล่ลูกดกได้มีโอกาสขึ้นมากราบสักการะ ปู่อือลือนาคราช แห่งบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬครับพี่น้อง ที่เชื่อกันว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ เป็นอย่างมาก เฮ็ดให้ผู้คนที่เข้ามาขอพร จากปู่อือลือนี่ ได้สมหวังกลับไป ทั่วหน้ากันทุกคนครับพี่น้องครับผม และมื้อนี้พ่อใหญ่โอเล่ได้ เอาภาพมาให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็ได้มาบรรยายเรื่องราว ตำนานพญานาคแห่งบึงโขงหลง ว่ามีที่มาที่ไปหม่องใด
อันนี้สนมครับอันนี้สนม
มื้อนี้พ่อใหญ่โอเล่สิมาเล่าเรื่อง ปู่อือลือนาคนาคราชแห่งบึงโขงหลงให้พี่น้องฟังเด้อครับ ว่าที่มาที่ไปเป็นจั่งใดครับพี่น้อง ตำนานอันเก่าแก่
เพิ่งมาครั้งแรกคือเกาะดอนโพเกาะนี้
และความศักดิ์สิทธิ์ แห่งบึงโขงหลง มาพี่น้อง
อ้อมหลังเลย
พ่อใหญ่โอเล่สิเว้าสู่พี่สู่น้องฟังว่าตำนานพญานาคแห่งบึงโขงหลงนี่ ที่มาที่ไปเป็นจั่งใดเรื่องราว ที่เป็นตำนานนั้นเป็นจั่งใด มารับฟังนะครับพี่น้องเด้อ ตำนานพญานาคแห่งบึงโขงหลง หรือปู่อือลือนาคราช แห่งบึงโขงหลงนั่น เชื่อกันว่าพี่น้องเชื่อกันว่าเกิดจากการล่มเมืองของพญานาคนั่นเองนะพี่น้องเด้อ เกิดจาก ความรักที่บ่สมหวังระหว่างพญานาคกับคนครับผม เฮ็ดให้เมืองที่เจริญรุ่งเรืองได้ล่มสลายครับพี่น้อง บึงโขงหลงแห่งนี้ชื่อเดิมเพิ่นชื่อว่าลัดพานครพี่น้องเอ้ย มีพระอือลือเป็นราชาเป็นผู้ปกครองเมืองพี่น้อง มีพระเหสีชื่อว่านางแก้วกัลยาณี พระธิดาชื่อว่านางเขียวคำ ต่อมาได้อภิเษกสมรสกับพระเจ้าพันตาพี่น้อง มีพระโอรส ชื่อว่าเจ้าชายฟ้ารุ่งซึ่งเป็น ซึ่งเป็นผู้ที่มีความเฉลียวฉลาด มีรูปร่างอันงดงาม มีคุณสมบัติเพียบพร้อมของเจ้าชาย ต่อมาชื่อเสียง ความงามของเจ้าชายฟ้ารุ่งนี่ โด่งดังไปถึงเมืองบาดาลพี่น้องเอ้ย
นี่เพิ่นเพิ่นมารับ
เฮ็ดให้เจ้าหญิงนาคินธานีนี่
จ็อบฟ้อนเองแหน่บ่ครับนี่
ธิดาแห่งเมืองบาดาลนี่ อดใจบ่ได้ได้แปลงกายขึ้นมาเป็นมนุษย์ ขึ้นมาเพื่อจะยลโฉมเจ้าชายฟ้ารุ่ง ให้ได้ว่าซั่นเถาะพี่น้อง และในเมื่อนางนาคิน ได้แปลงกายมนุษย์ขึ้นมา เห็นเจ้าชายฟ้ารุ่งน่ะได้เกิดความรักถูกตาถูกใจกันพี่น้องเอ้ย จึงนำไปสู่การอภิเษกสมรสระหว่างเจ้าชายฟ้ารุ่งกับเจ้าหญิงนาคินธานี การอภิเษกสมรสของเจ้าชายฟ้ารุ่งกับเจ้าหญิงนาคินนี่ จัดอย่างขึ้นยิ่งใหญ่พี่น้อง มีการรื่นเริงต่อกันเจ็ดมื้อเจ็ดคืนพี่น้อง และทางพญานาคราชนี่ได้มอบของมีค่าประจำวงศ์ตระกูล ประจำวงศ์ตระกูลของพญานาคนี่ให้กับพระเจ้าอือลือราชาพี่น้อง เพื่อสร้างสัมพันธไมตรีระหว่างพญานาคกับมนุษย์ อ่าเพื่อสร้างสัมพันธไมตรีระหว่างพญานาคกับพระเจ้าอือลือราชาพี่น้อง เจ้าชายฟ้ารุ่งกับเจ้าหญิงนาคินนี่พี่น้องเอ้ยได้ครองรักกันมาเป็นเวลาสามปีก็บ่สามารถมีทายาทสืบสกุลให้ได้พี่น้อง เพราะว่าธาตุของมนุษย์กับธาตุพญานาคบ่สามารถที่เข้ากันได้ครับพี่น้อง จึงเฮ็ดให้เกิดความโศกเศร้าเสียใจให้กับทั้งสอง ระหว่างเจ้าชายฟ้ารุ่งกับเจ้าหญิงนาคินพี่น้อง ต่อมานี่พระธิดานาคินนี่ได้มีการล้มป่วยลงพี่น้องทำให้มนตาหรือฤทธิเดชนะพี่น้อง เสื่อมลงครับผม ร่างของพระนางนาคินที่เป็นมนุษย์นี่ได้กลับกลายเป็นนาคพี่น้อง คือเก่าครับผมได้กลับกลายเป็นนาคคือเก่า ต่อมาก็นางสนมเกิดบังเอิญพี่น้องย่างเข้ามาเห็นข่าวนี่จึงได้ดังแพร่ไปกระจายไปทั่วเมืองรัฐพานคร จึงสร้างความบ่พอใจให้กับพระเจ้าอือลือบักคักล่ะพี่น้อง ท่านจึงได้ขับไล่นางนาคินนาคินนี่นาคินธานีนี่กลับสู่เมืองบาดาลพี่น้อง โดยให้พญานาคได้มานำตัวกลับไป ก่อนกลับพญานาคราชได้ขอเครื่องราชประจำวงศ์ตระกูลที่มอบให้พระเจ้าอือลือไว้ ขอคืน แต่พระเจ้าอือลือราชานี่ก็บ่สามารถให้กับให้เครื่อง ให้เครื่องที่มอบให้น่ะบ่สามารถให้คืนพญานาคได้พี่น้อง เพราะว่าพระเจ้าอือลือนี่ได้นำไปแปรสภาพ กับสมบัติอื่นๆแล้ว จึงทำให้พญานาคพี่น้อง จึงทำให้พญานาคนี่โมโห โมโห โมโหเป็นอย่างมากพี่น้อง ประกาศเลยว่าจะทำลายเมืองรัฐพานคร หลังจากพญานาคกลับไปแล้ว ในกลางดึกของคืนนั้นพี่น้อง พญานาคได้ยกไพร่พลบริวารมาถล่มเมืองรัฐพานครด้วยฤทธิ์พญานาคเฮ็ดให้เมืองรัฐพานครนี่ล่มลงไปในน้ำบ่มีผู้ใดสามารถรอดพ้นไปมาจักคนครับพี่น้อง ถล่มลงไปในน้ำกลายเป็นเมืองบาดาลเลยครับ เมืองรัฐพานครได้ล่มสลายลงไป แต่ที่เหลือไว้ที่บ่จมหายไปกับเมืองพระนครก็มีเพียงแค่เกาะสามเกาะพี่น้องเองพี่น้องครับ เกาะสามเกาะซึ่งเป็นที่ปะเป็นที่ซึ่งเป็นที่ตั้งของวัดครับพี่น้องที่บ่จมหายไปกับเมืองรัฐพานครก็ก็ได้แก่เมืองก็ได้แก่วัดดอนแก้วพี่น้องวัดดอนแก้วหนึ่งวัดดอนแก้วสองวัดดอนโพสามวัดดอนสวรรค์ครับพี่น้องที่บ่จมหายไปกับเมืองครับผม ในเมื่อพระธิดานาคินได้รู้ข่าวการล่มสลายของเมืองรัฐพานครแล้วด้วยความรักของทั้งสองที่มีต่อเจ้าชายฟ้ารุ่งพี่น้องนางก็ได้ออกตามหาเจ้าชายฟ้ารุ่งพี่น้องหาเท่าไรก็หาบ่พ้อคือเก่าครับผมพี่น้องจนได้กลับมาบ้านซื่อๆและก็มีการเชื่อกันว่าในการค้นหาของพระธิดา พระธิดานาคินนี่เฮ็ดให้เกิดแม่น้ำสายยาวขึ้นมาครับพี่น้องชื่อว่าห้วยน้ำเมานั่นเองครับพี่น้อง ส่วนพระอือลือราชานี่ได้ถูกพญานาคจับตัวไว้พร้อมกับสาปให้พญาอือลือนี่กลายเป็นนาคพี่น้องเฝ้าอยู่ที่บึงโขงหลงตราบชั่วนิรันดร์เลยครับพี่น้องหรือว่าจะพ้นหรือว่าตราบชั่วนิรันดร์จนกว่าจะพ้นคำสาปก็คือจะเป็นเมืองใหม่ขึ้นมานั่นเองครับพี่น้อง บึงโขงหลงแต่ก่อนนี่เพิ่นก็ได้มีการเพิ่นก็ได้มีหลายชื่อครับพี่น้องก่อนสิมาเป็นชื่อบึงโขงหลงนี่แต่ก่อนก็กลายเป็นบึงหลงค้อแล้วก็มีการได้เกิดจากการเรียกชื่อเพี้ยนเพี้ยนเพี้ยนไปเพี้ยนมาก็กลายเป็นบึงของหลงและได้กลายมาเป็นบึงโขงหลงตราบทุกตราบทั่วทุกมื้อนี้แหละครับพี่น้องครับผมนี่เป็นเรื่องเล่าสั้นๆของอ่าปู่อือลือนาคราชแห่งบึงโขงหลงตำนานดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของบึงโขงหลงของพญานาค
ชื่อหยัง
ผมชื่อ
ครับพี่น้องครับ
ตาคำกองโพธิเสนครับ
ครับอยู่
ผมแต่ก่อนผมพ่อแม่พามาหาปลาอยู่เกาะดอนดอนแก้วขั้นแรก มาจากหนองคายย้ายมาจากหนองคาย แล้วคราวนี้โดนโจรปล้นแล้วกลับขึ้นเมืองหนองคายพ่อแม่กลับพามาใหม่แต่ตอนผมอยู่ดอนแก้วเห็นวัดเพิ่นอยู่ดอนโพแล้วครับ เห็นพระเห็นวัดแล้ว
อืม
แล้วปัตตานีพอโจรปล้นเพิ่นกลับขึ้นเมืองกลับมาครั้งที่สองวัดกลับพาเพิ่นเลยย้ายหนีเอากุฏิมามาไว้ทางบ้านตะโคพ่อแม่ก็เลยพาอยู่เกาะดอนโพต่อไปหลักการสิบกว่าครอบครัวไปอยู่นำกันเบิดครับ
อืม
บัดนี้อยู่ไปอยู่มาพอปีห้าสิบพศห้าสิบเพิ่นกั้นเขื่อนขึ้นน้ำท่วมเกาะเบิดก็เลยพากระจัดกระจาย
อืม
กลับเมือบ้านเก่าแหน่กลับไปอยู่ฝั่งนั้นแหน่กลับอยู่ฝั่งนี้แหน่
ครับ
ก็กลับเมือก็หลายอยู่พี้ก็หลาย
ตา จาก
ที่ว่าตาเคยเห็นว่าเป็นพญานาคเป็นแบบใดเว้าให้ฟังหน่อยครับ
ตอนปีห้าสิบนะครับมันมีการต้นสามออกไม้สามคำจะมีการเลี้ยงอยู่หอร้อยปีของของบ้านผม
ครับ อืม
เลี้ยงปู่อือลือ
อืม
พอดีมื้อนั้นเป็นเดือนสามออกไม้สามคำผมก็เห็นผมใส่มองผมอยากมองมา
ครับ
มีเรือไม้อย่างเดียว ผมมองออกไปกลางบึงแล้วผมเห็นดำๆประมาณจักหกเมตรใหญ่ดำแล้วก็มีคนใส่เสื้อยืนใส่เสื้อผ้าคลุมคูบายืนนิ่งบ่ติงเลย
อาๆๆ
ผมว่าโอ้ยอั่นลมขนาดนี้ยังมีคนออกไปเนาะเพิ่นมายืนอยู่กลางเรือเพิ่นคือจะย้านเรือล่มเนาะผมว่า
ครับ
ผมเลยก้มวิดน้ำก้มวิดน้ำแล้วบัดนี้ ผมแงกไปเบิ่งแล้วบ่เห็นคนยืนบ่เห็นเลยบัดนี้เห็นแต่เรือดำๆประมาณหกเมตรผมเลยลุกขึ้นยืนขึ้นเบิ่งยาวประมาณสามสิบเมตรบัดนี้บ่เห็นหัวเห็นหางมันดำอย่างเดียวดำเหลื่อมๆอยู่ในน้ำครับ
อืม อยู่ในน้ำบ่ครับ
ออกจากหัวเกาะดอนโพออกไปประมาณสองร้อยเมตร
อยู่ในน้ำเคลื่อนไหวบ่ตา
บ่บ่เคลื่อนไหวครับมันมื้อนั้นมันจะเป็นลมมาจากบึงลมแรงมันแผ่ออกไปได้ดอกลมหัวงอกหัวขาวมื้อนั้น
อืม อืมๆๆๆๆๆ
จะเห็นดำๆอยู่หม้องเดียว
ครับ
พอดีผมผมก็ย้านเรือผมล่มผมขี่เลาะๆป่ามามาจอด
อืมๆ
ผมขึ้นมาอยู่นี่ผมเหลียวไปยังเห็นอยู่หม้องเก่าอยู่บ่เห็นไปทางใดผมก็เลยโอ้ปู่เพิ่นละมั้งผมว่า
อืม อืมๆๆ
พออยู่ต่อมาต่อมาผมก็ถามแม่ส่งของปู่คำแดงเพิ่นมาเฮ็ดหลังบ้านให้ผม
ครับ
แม่แม่ผมถามแหน่มื้อนั้นผมเห็นอยู่กลางบึงแม่นหยังดำๆ
อืม
เพิ่นละว่าพ่อนี่ล่ะบักหลาไปเล่นน้ำกับเสี่ยวสามคนแล้วว่า
อืม
มีปู่หลอดปู่อือลือปู่คำแดง
อืม ครับ
คันบักหลาเห็นมานานยกมือไหว้แล้วเด้อเพิ่นว่าผมก็ครับๆผมก็เลย
อืม แสดงว่าชาวบ้านอยู่นี่เห็นหลายบ่ตา เห็นหลายคนบ่
ก็เห็นก็ก็บ่เห็นหลายปานใดครับ แล้วบัดนี้อยู่ต่อมาต่อมาเพิ่นว่าเพิ่นไปเล่นน้ำกับเสี่ยวสามคนอยู่ต่อมาต่อมา
อืมๆ
เมื่อเมื่อเมื่อปีปีกายนี่ครับ
อืม
ปีกายเป็นปีปีหกห้าผมเดือนมีนาผมพาญาติธรรมมาจากไอ้มาจากโคราชเราเพิ่นใส่ชุดขาวขึ้นดอนโพธิ์แล้วบัดนี้ผมพาพาเพิ่นไปดอนแก้วอีกเพิ่น
อืมๆๆๆครับๆๆ อืม
ปู่ฤาไปส่งเพิ่นอยู่ดอนแก้ว ตอนเขาส่งตาเพิ่นจะแดงที่สุดเลยแดงบ่มีไผเทียบทาแก้มเพิ่นก็เป็นตุบๆคือกับเกียออกมา
อือๆๆ อื ม
เพิ่นบอกว่า มึงนี่อยู่ที่นี่มานานแล้วมึงไม่เชื่อกูว่าพญานาคมีจริงแล้ววะ
อืม
มึงมึงมึงไม่บอกลูกบอกหลานแล้ววะเอ้าตอนนั้นคุณเป็นใครมาจากไหนผมถาม
อืม อา
ก็มึงเคยเห็นกูมาก่อนแล้ววะก็กูแหละปู่หรือไปเล่นน้ำกับเพื่อนสามคนแล้ววะ
อา เพิ่นเว้าภาษาไทยบ่
โอ้ครับผมภาษาไทยพอนี้ผมคนโคราชผมเว้าไทยผมไปยกมือบ่ลงเลยบัดนี้ผมย้านนะครับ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 
อ๋อ ครับครับตาเออ
เราบอกว่ามึงมีอะไรมึงก็จุดธูปบอกกูสิเราบอกว่าอย่างท่านอย่างที่บอกก่อนตะวันจะตกดินจุดทางเทียมที่นี่เรารู้จักผมหลายอย่างอยู่พอมือลำเรือลำที่สองเข้าไปขอดอนแก้วเราก็ออกไปเลยเราก็บ่ได้เว้าหยังหลายเราบอกว่าเราบ่มักวุ่นวายผมเบิ่ง
<chuckles> เออๆๆ อืม อืมๆ ครับ ตาผมขอถามตาแหน่ว่า ในความรู้สึกของตาที่ตาอยู่นี่ ตาเชื่อว่าพญานาคมีจริงบ่
ตะกี้ผมบ่เชื่อบัดนี้ผม ผมเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เชื่อ เชื่อแล้วแม่นบ่ครับอ๋อจากประสบการณ์ในตัวของตัวของบ่ตา
ครับ แต่ก่อนแต่ก่อน ครับแต่ก่อนตะวันพราหมณ์คนไชนาคาคนนี้ล่ะพราหมณ์หนวดคนนี้ไปเปิดกอกับพระอาจารย์อยู่กับพระคณะคนต่างๆ
อาๆๆ ครับ
ผมบ่เชื่อว่าไผสิไปกอบกราบไหว้กอไผ่กอเดียวผมว่า
อือๆๆๆๆ
บ่ไผสิไปเพิ่นจั่งใดสิมาคนมาเที่ยวได้ผมว่าสิมากราบกอไผ่กอเดียว
อาๆ เออ ๆ
เฮ็ดไปเฮ็ดมาคนมาอีหลีวะคนมาหลายอีหลี ก็เพราะก็เพราะพราหมณ์กับกับพระนาพาเนี่ยครับ
อาครับ
ผมก็เลยเชื่อเท่าคุมื้อนี้ครับ
อื
ผมก็บ่ประมาทเลยบัดนี้
ม อื
ผมเชื่อเกินร้อยเลย
ม
เพราะว่าผมเคยเห็นมากับตา
แล้วก็มี ครับ แล้วก็มีผู้คนเห็นหลาย
แต่ก่อนที่ผู้คนเห็นหลายครับขึ้นอยู่ทางหน้าหน้าเขื่อนครับ
อืม
แต่แต่อยู่นี่ก็มีคนเห็นอยู่ประมาณถึงหนึ่งถึงสองคนที่ผมรู้จัก แล้วแต่จะเห็นเป็นเป็นแบบไหนครับ
อืม
แล้วผมเชื่อ
เพราะว่าจาก จากตำนานที่เพิ่นเล่าขานมาเนาะตาเนาะ
ครับ
ตามที่ลูกหลานคนรุ่นใหม่ได้ยินเนาะตา ก็มีเรื่องราวที่ว่าเล่า เล่าขานกันมาหลายแบบหลายหลายอย่าง ห่าลางคนก็ว่าปู่อือลือนี่เป็นเทพ เทวดามาจากสรวงสวรรค์ ห่าลางคนก็ว่าปู่อือลือนี่เป็น อ่า <coughs> เป็นเจ้าเมืองที่ ที่ถูกพญานาคสาปให้เฝ้า ให้เฝ้าบึงโขงหลงไว้
ตัวนี้ผม ผมผมจักผมจะเอาจุดใดมากๆเพราะว่าผมเป็นวัยรุ่นผมบ่บ่เชื่อแต่สิ่งที่ผมเชื่อเนี่ยก็แต่ก่อนผู้เฒ่าเพิ่นว่าอยู่บ้านเพิ่นว่านกบินข้ามบ่ได้นกจะตกเลยแต่ก่อนเฮ็ดขนาดแล้วเพิ่นว่า
อืม อืม เออ
อันนี้ผมก็เชื่อมากๆเลย
ครับ
อันนี้แหละความเชื่อของผมผมเชื่อมันเชื่อปู่ฤามีจริงครับ
เป็นความเชื่อของ ของเรา ครับ
เชื่อว่าเพิ่นเป็นพญานาคจักเพิ่นจะถูกสาปหรือบ่สาปผมก็บ่รู้จักกัน
ครับ
ว่าพญานาคมาหมุนเมืองเก่าเพิ่นผมก็ประกันให้บ่ได้ครับ
อืม
ก็ฟังไปตามเรื่องราวเพิ่นครับ
อันนั้นมันเป็น อันนั้นเป็นตามตำนานเรื่องราวที่เล่าขานกันมาเนาะตาเนาะ แต่ว่า
ก็ฟังไปครับ
แต่ว่าสำหรับตา ตามีความเชื่อว่ามีจริง
ครับมีจริงร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เห็นได้กับตาเจ้าของ
ครับ ผมเชื่อว่าเราก็ขนลุกบ่เซาครับ
โอ้ ขอบคุณหลายๆครับตาที่ให้ที่ให้
ครับผม
อ่า ให้ความรู้ครับผมตา
ขอบคุณหลายๆครับ
ครับ ครับผมขอบคุณครับ
ขอให้เจริญเจริญครับพี่แซคก็ได้ครับ
สาธุครับตา
ขอปู่เลือเพิ่นให้พรอยู่ทรงนะครับเด้อ
ครับตา
ครับ ครับสาธุปู่เรือนำยงคงัราคาครับ
คร บ ครับผม ขอบคุณครับ
และก็ถ้าถ้าเลือกคนแท้นะคะก็ยินดีต้อนรับนะครับนะ
ครับ
ต้อนรับญาติธรรมทุกท่านครับผม
ครับผม
เป็นอย่างยิ่งครับ
ขอบคุณครับตา ขอบคุณครับ ครับ